ปวดหัวจนทรมาน พบคำตอบตอนนั่งสมาธิ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เพราะได้สร้างอกุศลกรรมไว้ จึงเป็นเหตุให้ได้รับสิ่งที่ดีและไม่ดี คนเรานั้นหนีอะไรก็หนีได้ วิ่งเร็วอาจจะหนีพ้น แต่หนีกรรมซึ่งเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนีไกลจนสุดขอบฟ้า ก็ไม่อาจหลีกหนีได้เลย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสาวน้อยคนหนึ่ง หญิงสาวร่างเล็กบุคลิกคล่องแคล่วว่องไว จบปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้หญิงคนนี้มีโรคประจำตัวคือปวดหัวตลอด ไปหาหมอกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย หมอเองก็ไม่สามารถวินิจฉัยหาสาเหตุของการปวดหัวของสาวผู้นี้ได้ ตื่นนอนตอนเช้าก็จะปวดหัวเลย บางครั้งนั้นปวดจนตาพร่ามัว มองอะไรไม่เห็น ปวดปวดปวด ปวดจนกระทั่งอาละวาด ต่อมาหันมานั่งกรรมฐาน จึงได้มองเห็นอดีตชาติของตัวเอง เธอได้เคยเกิดเป็นผู้ชาย เป็นแม่ทัพ ซึ่งนำผู้คนไปออกรบ อาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ในสนามรบนั้น มีหลายอย่างเช่น หอก ดาบ ธนู ง้าว เป็นต้น ตนเองได้ใช้อาวุธเหล่านี้ หมายเล็งไปที่หัวข้าศึก โดยใช้หอกทิ่มตาบ้าง ฟันข้าศึกบ้าง สิ่งที่เธอได้รับมีทั้งบุญและบาป ส่วนที่เป็นบุญคือได้ป้องกันไม่ให้ศัตรูมายึดครองบ้านเมือง เป็นการปกป้องประเทศชาติ ในส่วนของบาปนั้น วิธีการที่เธอใช้ในการต่อสู้ หมายที่จะเล็งไปที่ส่วนสำคัญของร่างกาย เช่น หัวและตา จึงทำให้ได้รับผลกรรมในปัจจุบัน ส่งผลให้ตัวเธอเองนั้นปวดหัวตลอด รักษาที่ไหนก็ไม่หาย เมื่อเธอได้ล่วงรู้ถึงอดีตชาติของตัวเองแล้ว ทำให้เบื่อการเกิด มีความรู้สึกว่ากรรมเป็นสิ่งที่น่ากลัว เมื่อทำสิ่งใดลงไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ต้องรับวิบากนั้น ไม่มีใครสามารถแก้ไขอดีตได้ ดังนั้นทุกครั้งที่ทำบุญ เธอจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงมารับกุศลจากสิ่งที่เธอได้ทำ และขอชดใช้กรรมในส่วนที่เธอทำไว้กับพวกเขา แผ่เมตตาทุกครั้งเมื่อทำบุญ บอกให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนกุศลที่ได้ทำ อธิษฐานจิตขอขมาจนกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเห็นว่าเราสำนึกได้จริง เราต้องปฏิบัติให้เขาเห็นว่าสำนึกในสิ่งที่เราทำไปแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่ แต่จะรู้เท่าทันความปวด อยู่กับความปวดได้ ไม่อาละวาดเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าสิ่งนี้เกิดจากกรรมที่ได้กระทำไว้ในอดีตชาติ ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำ สาวน้อยเล่าว่า หนูเริ่มสนใจธรรมะตั้งแต่เด็กๆ เพราะที่บ้านเข้าวัด และถูกปลูกฝังให้สวดมนต์เป็นประจำ จนประกวดอ่านทำนองสรภัญญะได้ที่หนึ่งระดับประเทศ สิ่งที่ได้รับจากการปฏิบัติธรรม คือใจเย็นลง เมื่อก่อนนั้นเป็นคนที่ใจร้อนมาก เป็นโรค hyperactive อยู่นิ่งได้ไม่นาน แม่เป็นครูจึงใช้ธรรมะในการสอน ฝึกให้สวดมนต์ พาไปนั่งสมาธิที่วัด ถึงแม้ว่าจะนั่งได้ไม่นาน แต่แม่ก็พยายามให้นั่งห้านาที ถือว่าเต็มที่แล้ว พอทำไปเรื่อยๆ ก็ดีขึ้น ในที่สุดก็นั่งได้นานขึ้นกว่าเดิม หนูไม่มีเวลาทำบุญ ไม่มีเวลาศึกษาพระธรรม มีแต่งาน ทำให้ชีวิตวุ่นวาย อยากให้จิตนิ่ง อยากสงบ การปฏิบัติธรรมเหมือนการพูดภาษาอังกฤษ ถ้าเราพูดทุกวันต่อเนื่องจะพูดได้คล่อง หากนานๆพูดจะพูดได้ไม่คล่อง และอาจจะลืมได้ ถ้าห่างหายไปจากการปฏิบัติ กลับมาอีกครั้ง หนูคิดว่า หนูคุยกับพระพุทธเจ้าไม่รู้เรื่องแล้ว มันขาดช่วง การปฏิบัติธรรมไม่เหมือนการปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำ ที่พอฝึกได้แล้วไม่ลืม ตอนนี้หนูหันมาปฏิบัติต่ออีกครั้ง ทุกวันนี้สาวน้อยคิดอยากบวช เพราะเบื่อการเวียนว่ายตายเกิด อยากให้ทุกคนหันมาศึกษาและปฏิบัติธรรมกัน เพื่อจะได้เป็นเหตุปัจจัยนำไปสู่ความหลุดพ้น เพราะสังสารวัฏน่ากลัวเหลือเกิน จริงอยู่ชาตินี้เราไม่ได้สร้างเวรกับใครไว้ แต่ชาติก่อนๆเราไม่อาจรู้ได้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่สายถ้าจะคิดสร้างความดี